สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ทุ่งนาแห่งหนึ่งนะครับ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอาลองดูครับพื้นที่ <laughs> วนกันครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ โอ้ มีสระน้ำอย่างใหญ่ขาวสะอาดสวยนะครับ ใสแจ๋วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีที่สวยขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันไหนเรามาดูกันครับ นี่ นี่ก็ว่าเครือข่าย ด้านประมง ศูนย์การเรียนรู้ประสิทธิภาพ ผลิตสินค้าเกษตรนายพงศกรรุ่งเรือง ตอนนี้อยู่ก็ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงโคราชนะครับ มีไข่เป็ดขาย <laughs> นู่นหัวใจอยู่นั่นครับเนี่ย มีคำว่าไร่คืนรังพิซซ่าฮัทหนึ่งสองเก้าคืออะไรก็ไม่รู้ครับ และตอนนี้ครับจะบอกว่าตอนเราก็มาอยู่นะ ส่วนหนึ่งของอำเภอโนนสูง ตอนนี้เราอยู่กับ บ้านหนองสโหนนะครับ อยู่ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงนครราชสีมานะครับ ผมอยู่ก็ไร่ของใคร เขาคือใครยังไงนะครับ คือคนถือกล้องอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ครับเจอเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ผมเป็นลูกของนายพงศกรนี่นะฮะชื่อน้องเซลนะครับ
<laughs> น้องเซลเนาะ
ครับครับ
เอ่อเอาแนะนำตัวเองยังไงอยู่กันไหนทำไมถึงมาอยู่ในที่สวยงาม
โอเค
มาทำอะไรยังไงลอง
โอเค
คร่าวๆเลยครับ
ได้ครับก็
ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ละกันครับไร่คืนรัง
ไร่คืนรัง
เนาะ ใช่เป็นแต่ว่าตรงส่วนนี้จะเรียกว่าเป็น เป็นฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
ใช่ครับ จริงๆตัวไร่คืนรังเนี่ยมันเกิดมาจากเป็นกลุ่มของเพื่อนพ่อเนี่ยแหละครับจริงๆผมและครอบครัวเนี่ยเป็นคนพัทยาชลบุรีเลยแต่ว่า
อืม ไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่คนที่นี่เลยครับเลยแบบ
อ๋อ เกิดจากที่อื่นแล้วมาเนี่ย
ที่อื่นเลยครับใช่แล้วก็เอ่อจะเอ่อช่วงโควิดพอดีแล้วจริงๆก่อนก่อนหน้าโควิดพ่อก็มามาทำตรงเนี้ยไว้แล้วประมาณปีสองปีก่อนหน้านั้น
อืม อ๋อ อันนี้อันนี้
ใช่
พอมาตั้งรกรากนานหรือยัง
ก็ถ้าถ้านับของพ่ออย่างเดียวก็จะประมาณสองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
ถ้าผมเนี่ยกรกฎาในหนึ่งปี
อ๋อ
อันนี้อยู่มาได้ประมาณสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนสิบสิบเดือนประมาณนั้นครับ
อืม ตอนนี้ก็โดย มีความฝันอยากมาอยู่ตรงนี้ไหม
มีความฝันอยากมาไหมคือตอนแรก
คือเป็นคนชนคนชลบุรีเลย อยู่พัทยาเหรอ
ใช่ครับอยู่พัทยา
โอ้ อยู่รุ่งเรืองเจริญแบบ civilization
ใช่
ทำไมอยากจะนึกมาอยู่บ้านนอกแบบบรรยากาศ
อ๋อ
แต่ว่าบรรยากาศสวยมากนะครับ <laughs>
ครับใช่ใช่มันมีอ่างเก็บน้ำคือคือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเหมือนเหมือนประมาณว่าผมจุดสำหรับตัวผมเองจุดเปลี่ยนมาอยู่ตอนที่ไปบวชครับ
อืม
คือก่อนหน้านั้นก็คือทำร้านอาหารอยู่ที่พัทยา
อืม
ก็เนี่ยแหละร้านร้านพิซซ่าจะเป็นแป้งพิซซ่า homemade
อ๋อชื่อว่าพิซซ่าอ่าโอ
ใช่เลยเป็นพิซซ่าเฮาส์ขายที่ถาดละร้อยยี่สิบเก้าบาท
อ่า อืม
แล้วปรากฏว่าเอ่อพอไปบวชปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วก็หลังๆมาช่วงมันเป็นยุคแบบโลกาภิวัตน์แล้วเนาะเขาเรียกอะไรมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราทำงานที่ไหนก็ได้
อืม ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไปเอาตัวไปอยู่ในที่แออัดชุมชนเยอะๆแล้วเรา
ครับ
เรามารับงานออนไลน์ต่างแบบทำได้หมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกแบบว่าเอ้ยเราเรามาเป็นจุดเล็กๆตรงนี้ดีกว่าแล้วเราก็มามาปลูกต้นไม้มาทำอะไรอย่างเงี้ยมามาเป็นเขาเรียกอะไรมา มาสร้างเป็นการท่องเที่ยวชุมชนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกรายได้รายได้เสริมของชุของของเกษตรกรอะไรเงี้ยคือคือเราจะเน้นเป็นแบบนั้นเราไม่ใช่เกษตรกรที่แบบปลูกเก่งทำเก่งแต่เราแต่เราเขาเรียกว่าอะไรเราเราจะเป็นเชื่อมโยงเก่งมากกว่า
อ๋อ อ๋อ อืม อื
ใช่ใช่
ม
แทนที่เราจะต้องไปไปขุดไปเจาะไปอะไรอย่างนี้แล้วก็
อ่ะ อ่ะเราจะจะเดินไปเลยครับไปสัมผัสอะไรก็คุยไปเรื่อยนะครับเอ่อแล้วเมื่อกี้ถามว่าชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ เซลลครับ
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ
เซลล ชื่อจริงชื่อพงภูนาถรุ่งเรือง
โอ้โห
ใช่ครับ
พงษ์ภูวนาถ
ใช่จะจะไม่มีวะจะเป็นพงภูนาถ
พงษ์ภูวนาถรุ่งเรืองแปลว่าอะไรชื่อ
ใช่ครับ แปลว่าอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> อ่า
รู้รู้แต่ว่าจะเป็น
ตอนนี้การ การศึกษาเอ่อเรียนอะไรยังไงมาถึงจาก
ผมจบปริญญาตรีมาครับเป็นเอ่อ
ปริญญาตรีที่ไหนเอ่ย
สถาปัตย์ผังเมืองครับ
สถาปัตย์ผังเมืองอ๋อออกแบบผังเมือง
ใช่ ออกแบบผังเมืองเลยครับ
เอ่อที่มออะไรเอ่ย
ที่ธรรมศาสตร์ครับ
โอ้ที่ธรรมศาสตร์
ใช่
โอ้แสดงว่า แล้วไม่คิดอยากจะทำอะไรล่ะคนจบธรรมศาสตร์เขาก็บอกให้อะไรไปอยู่ตะการเมืองไป
อ๋อ
ทำไอ้นู่นไอ้นี่เกี่ยวกับนักศึกษาเคยคิดชีวิตอย่างนั้นไหมที่เห็นเขา
อ๋อ ก็
อยู่ในข่าวเยอะแยะ
จริงครับคือคือก็อย่างที่เขาบอกนั่นแหละการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคนแต่ว่า
อืม
เราก็ support เราก็ติดตามอยู่อยู่แถวแถวเนี้ยบางอย่างเรื่องที่ที่เราก็เอาข้อมูลมาพูดกันคุยกันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่ก็จะเป็นเชิงนั้นอย่างอย่างที่บอกคือจริงๆไม่ไม่ได้ติดใจว่าต้องไปตัวไปอยู่ในกรุงเทพแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนมันก็ก็ทำอะไรได้เหมือนกันหมด
อืม แล้ว เอ่อ จบปตรีตั้งแต่เมื่อไหร่
จบปตรี
อันนี้
อันนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ
จบสามปีแล้ว
ใช่จบสามปีแล้ว
เคยไปทเอาวันนี้วันที่เท่าไหร่ห้ามิถุนาหกสี่
ครับ
แสดงว่าจบมาแล้วสามปีเคยทำงานที่อื่นมาก่อนไหมครับ
ใช่ เคยทำงานครับเคยเป็นผู้ช่วยวิจัยอาจารย์ ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแหละครับทำทำพวกวิจัยเพราะว่าตอนนั้นกะว่าจะ
อ๋อ
go inter ไปเลยจะหมายความว่าจะเรียนตรีแล้วก็เอ่อเก็บผลงานเนาะทางวิชาการแล้วจะไปต่อนอก
อืม อืมมีความฝันอยู่
ใช่ใช่ มีมีมีเป็นเชิงนั้นอยู่แต่ว่าสุดท้ายก็มารู้ว่าแบบเออเราไม่รู้เราจะเรียนปอตรีไปเอ้ยเรียนปอโทไปเพิ่มทำไมในเมื่อแบบเป้าหมายเรายังไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่ แล้วก็มาถึงบางอ้อตรงนี้เพราะว่าไอ้ตัวกิจกรรมพวกนี้มันก็ มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติมัน
อืม
มันขัดเกลาเราให้มันอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ใช่ใช่มันก็เรียนรู้อะไรเยอะครับ มากกว่าตอนเรียนปริญญาตรีอีก
มันได้ปฏิบัติ <laughs> เยอะมาก
ใช่มันได้ปฏิบัติเยอะ
เออ
เยอะมาก
เออต้องถอดรองเท้าไหม
ๆไม่เป็นไรครับใส่ได้เลยครับใช่
โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะทำไมมีเรืออะไรก็เรียกเรือ
เรืออีโปงครับเรืออีโปง
เอ้า รู้จักเหรอเรือจง ใคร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 สอนจะตั้งชื่อ
ชาว ชาวบ้านนี่แหละครับเขาเหมือนตอนมาอยู่แรกๆเลยเขาเอ่อตรงอ่างเก็บน้ำนี้เขายังไม่ขุดลอก
ครับ
เราก็เห็นตัวเรือเนี่ยมันแปลกมากเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดและโตมาผมไม่เคยเห็นเรือแบบนี้
ครับ
อยู่อยู่ชลบุรีพัทยาคือจะเป็นเรือไม้เรือแบบ
ใช่อันนี้ก็ทำด้วยอะไรรู้ไหม
ไอ้นี่อะครับต้นอะไรนะต้นตาล
ต้นตาลแล้วก็ขุดใช่ไหม
ใช่ไหมต้นตาล ใช่
เคยใช้ได้จริงไหมเนี่ยใช้ได้จริงไหมเนี่ย
ผมผม อันนี้อันนี้น่าจะใช้ยังใช้ได้จริงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้คือเอาเอาขึ้นมาโชว์เพราะว่า
อ๋อใช้ได้จริงนะ
เพราะ น่าจะยังน่าไม่รู้ว่าแต่อันนี้เพิ่งโบกใหม่
อ๋อ
คือเพิ่ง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 โบกปูนใหม่ตอนแรกมันมันจะช้ำเออ
การมันรั่ว มันจะรั่วอ่ะอืม
ใช่ครับ เพราะนี่คือไปรื้อมาจากข้างล่างตรงนู้น ในอ่างเก็บน้ำเขาไม่เอาแล้วเขาทิ้งแต่ว่าเราเห็นคุณค่าเพราะว่าเราเราไม่เคยเห็น
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเออนักท่องเที่ยวเขาน่าจะอยากเห็น
ทีนี้มา มาอยู่กับพ่อพ่อมาตั้งแต่สามปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับโดยประประมาณสองปีครึ่ง
แต่นี้พ่อมาก็มาตั้งทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ครับ
เจตนาพ่อจริงมาสร้างธุรกิจใหม่หรือจะมา ที่พักผ่อนหย่อนใจหรือย้ายสำมะโนครัวมาเลยหรือจะ
อ๋อ
คือมาย้ายมาเป็นคนโคราชเลย
ใช่คือ
ใช่ไหม
น่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจก่อน
ไปนั่งหนึ่งก่อนเพราะว่ามันจะได้คุยให้จบ
ได้
ที่พักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ที่พักผ่อนหย่อนใจ
แล้วมีเคยเพื่อนๆพ่อเคยมาเที่ยวบ้างไหม
มาครับมามา มีมีมาหมดทั้งเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนลูกมา
อืม
มากัน
<laughs>
เพราะว่าเขาเขาหนีจากเมืองเมืองมา
ก็ เพราะมันดูไม่ร่มรื่นเนาะ ดูมันวุ่นวายในเมืองกรุงเทพอันนี้ก็เหมือนกับเป็นที่รับแขก
ใช่ครับ
เนาะที่รับแขกกลาง กลางคืนญาติมิตรสหายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ ใช่อันนี้ไม่ไม่ได้เตรียมไว้
ไม่ไม่เป็นไรครับอ่ะ เอ๊ะนั่งฝั่งนู้นโอเค
ได้
เอ่อเราก็มานั่งคุยสักหน่อยครับมารู้ที่ไปที่มา หลังจากนี้เราก็มาปุ๊บนี่ก็ เอาถามก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในก่อนที่จะไปดูข้างในเอ่อ คุณพ่อเตรียมการสร้างอาชีพ
ครับ
บริเวณนี้ยังไงบ้าง ที่วางแผนไว้บ้างมีอะไร
ก็ จริงๆ อันนี้ ตรงเนี้ยทั้งหมดมันจะเป็นป่าลำพันหมดเลยครับ
ป่ารำพัน
ต้นต้นทูบฤาษีเนาะมันจะเป็นน้ำมันจะเป็นที่ลุ่มเลยตรงเนี้ยแล้วก็อันดับแรกพ่อเขาก็จะมาแบบทำที่เห็นเป็นถนนอะไรพวกนี้ก็คือเราทำขุดเองใหม่หมดเลย
อ๋อ อืม
ใช่ใช่ ถามว่าแผนการในอนาคตจะเป็นอย่างไรมันก็คงจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจฟาร์มสเตย์เนี่ยแหละครับแล้วก็เราก็พยายามชวนชาวบ้านชวนชุมชน มาสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้ว
แล้ว ตั้งตั้งแต่ที่เข้ามาเนี่ย เอ่อ ในปีหนึ่งในวงรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาได้มามาอยู่ได้ได้ถึงปี
ยังครับกรกฎานี้ครบปี
กว่าปีแล้วแล้ว
ใช่
เอ่อเห็น จะถามว่าไงนะตั้งแต่สองปีแรกสามปีแรกที่ผ่านมา
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่พ่อสร้างไว้มันมันมันเพิ่มขึ้นไหม
โอ้เปลี่ยนแปลงมากครับ
อ่า
เปลี่ยนแปลงมากเอาเอา ถ้าพูดเป็นตัวเลขก็คือจากที่ข้างๆเนี่ยที่ขายสิบสิบกว่าไร่ยี่สิบกว่าไร่ขายหนึ่งล้านบาทเนี่ยพอพอเริ่มขุดเริ่มทำปุ๊บก็ก็กลายเป็นสองล้านห้าแล้วสองล้านห้าสามล้านแล้ว
หึ หมายถึงที่คนอื่นหรือที่เรา
ที่ใช่ที่คนอื่น
ที่ที่พ่อเรามาสร้างเป็น เป็นเกษตร
<laughs> ใช่
วิถีเกษตร อะแบบไหนเราก็ไปดูกันแล้วที่ข้างๆของพ่อเราก็
ใช่ อัพราคาขึ้นเลย
โอ้โห
อันนี้แบบที่เห็นชัดเจนนะที่เป็นตัวเลขเห็นชัดเจนใช่ใช่
โอ้แสดงว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเหมือนกับดึงราคาคล้ายๆเหมือนกับจะสร้าง มูลค่าของที่นา
อืมอืม
อะไรที่ดินให้เจริญขึ้นเพราะเหมือนเราจะเป็นต้นแบบให้
ครับ
ประมาณหนึ่งถ้าใครมาต่อเนื่องก็อาจจะพัฒนาอาจในเชิงรูปของเราหรือไม่ใช่รูปของเราแบบไหนก็แล้วแต่เขา
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เหมือนกับ
เพราะเหมือนเหมือนพอตอนพ่อเขามาอยู่แรกๆก็จะมีเพื่อนเพราะเพราะว่าผมก็จะไปทำร้านอาหารแทนคุณพ่อ
อืม
แล้วเออ บะเราก็จะบอกว่าเราก็จะคุยกับลูกค้าว่าเออเนี่ยพ่อมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วเอ่อลูกค้าเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาเขาก็จะมีแฟนที่อยู่ทางภาคอีสานเหมือนกัน
อืม
เขาก็จะผ่านโคราชแฟนเขาอยู่ขอนแก่นอะไรเงี้ยเขาก็จะขับรถมาแวะหาพ่อคือชาวบ้านแถวนี้จากที่ไม่เคยเห็นฝรั่งหัวแดงอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือได้เห็นเขาก็เลยแบบเออแบบเออแปลกดีคนนี้เข้ามาแล้วแล้วมีมีฝรั่งมาอะไรเงี้ยเออใช่
อืม อื ม
อันนี้ก็ที่เป็นรูปธรรมนะที่แบบที่เห็นชัดเจนเนี่ย
โอเคก็ ตอนนี้ ธุรกิจปัจจุบันเพราะเออธุรกิจทางพัทยายกเลิกหมดเลย
ยกเลิกหมดเลยขายทิ้งไปหมดเลย
อ่าไม่ไม่เสียดายนะ
เสียก็ มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีที่นอนนะครับเรามีที่นอนอยู่ตรงนี้อยู่ <laughs> ใช่ใช่ก็เลยก็เลยตัดไปคือถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา
<laughs> ตอนนี้ตรงหน้าตรงนี้ที่พื้นที่กี่ไร่ครับ
ตอนนี้ก็คือสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามไร่ครับ
ติดกันไหมเป็นพื้นเดียวกันไหม
ยี่สิบสาม ผืนเดียวกันครับผืนเดียวกันยี่สิบสามไร่ใช่
ยี่สิบสามไร่โอ้ไม่ใช่น้อยนะ เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
พื้นเดียวกัน
ส่วนมากเป็นน้ำส่วนใหญ่ชอบน้ำกันทั้งทั้งครอบครัว
ชอบน้ำ โอเคครับทีนี้ก็ เอ่อณตอนนี้ปัจจุบันพ่อลงอะไรไว้บ้าง
ลงอะไรไว้บ้างถ้าหลักๆเลยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ
มะพร้าวน้ำหอม
ใช่
มีอะไรอีก
มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เป็นพวกไม้ป่ามะฮอกกานี
หอม ไม้ป่ามะกนี
ใช่ครับไม้สักพะยูงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้นต้นที่โตแล้วก็ต้นอะไรนะที่ลูกมัน ลูกยอต้นยอ ใช่ครับต้นยอ
อืม
นอกนั้นก็จะเป็น ตามตามใจปาก <laughs> คืออยากอยากกินอะไรก็ปลูกอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็แคนา
อืม แกนา
ต้นแคนาเยอะมากเพราะว่าคือมันไม่มีอะไรเลยเนาะมันอยากให้พ่อเราอยากให้พื้นที่สีเขียวมันเยอะขึ้น
ครับ
ใช่
แล้วเอ๊ะเรามีบ่อปงบ่อปลา
มีครับแต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติ
หมายหมายความว่าไม่ไม่ไม่ปล่อยมันเลี้ยงหรือรอรอรอมันมาจากที่อื่น
ไม่ได้ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่
รวมน้
ช่วงใช่ช่วงที่เขาจะวางไข่หรือผสมพันธุ์กันเขาจะมา
ำอืม
เขาจะมารวมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่ามันเป็นทางปลา ใช่ที่เขาจะมา
อืมโอ้แจ๋วเลยนะ
รวมมันอยู่ตรงนี้อย่างตัวลูกคอกของตัวปลาช่อนอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยเขาก็จะผสมพันธุ์เกิดกันที่นี่
ฮะ อ๋อ
ใช่พอหน้าฝนปุ๊บเขาก็จะแทกไปมาครับตอนนั้นผมมาหน้าฝนพอดีก็จะเห็นแบบปลาหมอปลาอะไรแทกไปนาข้างๆแทกไปอะไรเงี้ยกระโดดไปเล่นไป
อืม โอเคก็
ใช่ใช่
ก็ถือว่าสดชื่นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็แล้วเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นไหม
เลี้ยงสัตว์อย่างอื่นมีครับมีเป็ด กับไก่แล้วก็ควายสามตัว
เป็ดไก่ควาย
ใช่ครับเป็ดเป็ดประมาณแปดสิบตัวไก่ไก่ก็แปดสิบตัวใช่
อืม อืม
เป็นสองรุ่น
แล้วมี มีมีตลาดที่ไหนยังไงที่วางแผน
มีตลาดที่ไหนอย่างไรส่วนมากทำเอ่อถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยจะแปรรูปเป็นไข่เค็ม
อ๋อ
ใช่ขายออนไลน์แล้วก็ขายสดด้วยส่วนไข่ไก่ก็จะมีเจ้าประจำอยู่แล้วเพราะว่าตัวตัวเราเลี้ยงเลี้ยงแบบ มันก็มันก็ไม่เชิงออร์แกนิกหรอกแต่ว่าไม่ไม่ได้หนึ่งตารางเมตรเราคำนวณแล้วว่าต้องไม่เกินสี่ตัวมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งตารางเมตรประมาณสองจุดแปดหรือสามประมาณสามตัวเพราะฉะนั้นเขาจะไม่แน่นเกินไปไข่มันก็จะมีคุณภาพขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
คือสีมันจะบอกเลยสีมันจะแดงเข้ม
อืม จริงเหรอ
ใช่ครับจริง เดี๋ยวตอกให้ดูแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่มีตัวไข่อีกที่หนึ่งอ่ะ <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาเจ้าประจำก็จะซื้อไปทำขนม
อ๋อ <laughs> อ๋อ อืม แล้ว
ใช่ครับขนม
แสดงว่าเออตลาดก็
มีอยู่ครับใช่ใช่
มีอยู่เนาะ เออก็
แต่มันยังเพิ่ง
ได้ได้ได้ข่าวเลี้ยงควายกี่ตัวนะ
เลี้ยงควายครับสามตัว
เออปกตินะควายเขาไม่ค่อยเลี้ยงกัน
ใช่ใช่ อ่าอ่า
ทำไมคิดยังไงมาเลี้ยงเออเป็นเป็นเป็นอะไรที่น่าน่าแปลกเหมือนกันเพราะว่าคนในกรุงเนาะคนที่ไม่ใช่คนบ้านนอกจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคือนี่คือบ้านนอกจริงๆมักจะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
มองควายเนี่ย
วัว
วัวเนี่ยพอพอพอคุยได้พอควายเนี่ยมองข้ามไปเลย
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
มันไม่อยู่ใน
สารระบบใช่ไหม
สเออในสสมองเนี่ยคิดว่าเออทำไมต้องเลี้ยงควายเนี่ย
<laughs> อ๋อ
หรือเขาเขาคิดมุมมุมมุมกลับหรือว่าเออ
อ่าอ่า
ใช่ไหมยังไงเราเคยเคยมีความคิดยังไง
คือเราดูสภาพของเราแล้วเนี่ยคือเราเราทำท่องเที่ยวใช่ไหมครับทุกบ้านแถว
อะอะไรนะท่องเที่ยว
เราทำท่องเที่ยว
ทำด้วย
หมายเออหมายหมายถึงว่าเราทำเป็นฟาร์มสเตย์ที่พักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเลี้ยงวัวเนี่ยก็จะเหมือนกับทุกบ้าน
อ๋อท่องเที่ยวด้วยอ๋อ อ๋อ
อ่าทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ที่มันไม่ใช่ให้อาหารวัว
อืม อืม
เป็นการเราก็เลยแบบไปไปเห็นมาจริงๆมันมีโครงการพระราชทานโคกระบือ แต่ว่ามันต้องรวมกลุ่ม
อืม
ยี่สิบเจ็ด คนเพื่อที่จะไปเขียนขอ แล้วก็เอาเขามาเลี้ยงแล้วก็ลูกตัวแรกก็จะเป็นของของตัว
อืม
เอ่อเอ่อโครงการไปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็คิดไปคิดมาว่าโอ้รับผิดชอบไม่ไหวถ้ายี่สิบเจ็ดคนบางคนเนี่ย
อืม อืม
เราเข้าใจว่าเลี้ยงวัวเนี่ยมันเหมือนกับเลี้ยงควายเราเข้าใจว่าแบบนั้นตอนแรกมันมันน่าจะเขาเรียกอะไรภาษาคนแรกเขาเรียกกระเทยเหรอครับแบบเลี้ยง
อืม
เลี้ยงเลี้ยงวัวไปแล้วก็เลี้ยงควายไปด้วยเลยอะไรเงี้ยเราเข้าใจว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ที่ไหนได้เลี้ยงควายมันมันมันคนละแบบกับวัว
อ่าใช่ใช่ ใช่
และทีนี้เราดูที่เราในที่เรามีน้ำมีพื้นที่
อืม ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเลี้ยงควายดีกว่าและอีกอย่างคือจริงๆควายราคาดีกว่าวัวนะครับ ราคาดีกว่ามากอืม
ใช่ไหม
ถ้าถ้าทำพันธุ์ดีๆนะตัวละเป็นแสนสองแสนสี่แสนห้าแสนก็มี
อืม ว้า
ใช่ใช่
โอ้แต่มีความคิด Advance ความคิดเอ่ออะไรประยุกต์ความคิดคือไม่ไม่ถอยหลัง
อืมอืม ใช่ใช่
ไม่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 เหมือนคนโบราณแต่ก่อนตอนนี้มีอะไรที่ดึงของเก่าก็มาปรับใช้ใหม่ให้มีคุณค่า
อืมอืม ใช่ครับ
อาจจะสร้างมูลค่าโดยวิธีไหนก็แล้วแต่เพราะว่าแต่
อืมอืมอืม
อ่าคือสมมติเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะมีความคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีมันอาจราคาห้าบาทเป็นสิบบาทก็ได้
อืมอืมอืม
มันมันไม่มันไม่แน่เสมอไป
ใช่ครับ
ทีนี้เขาเดี๋ยวนี้เขานิยมนิยมเล่นของเก่าๆโบราณนี่เนาะใช่โอเคครับวันนี้ก็
อืม
เอ่อมาปิดเบรก อ่าคลิปแรกนะครับมารู้จักน้องอะไรนะ
เซลล์ครับ
น้องชื่อเล่นชื่อเซล
แล้วเซลล์เลยครับ
นะชื่อเล่นชื่อ ครับชื่อเล่นชื่อเซลเซลแปลว่าอะไร
เซลล์แปลว่าล่องเรือครับ
อ๋อเซล
sailing ใช่ใช่ใช่
เซลอ๋อไม่ไม่ใช่ C E L L เซลแปลว่าเซลพืชไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เซลล์พืชเซลล์สัตว์
ผิดเป็น ซี โอเคครับ
<laughs> เป็นจริงๆจริงๆพ่อตั้งให้เป็นเซลล์ขายของเพราะจริงๆก่อนหน้าที่คุณพ่อเขาจะมาทำตรงเนี้ยเขาเป็น
อ่า
sales manager ขายบ้านหมู่บ้านจัดสรร
อืมโอ้รวยดิเนาะ
ใช่เขาเขาก็เลยเขาก็เลยตั้งชื่อลูกว่าเซลล์แต่ทีนี้ไปไปแนะนำตัวที่ไหนก็จะบอกเซลล์ลดราคาหรือเปล่าเซลล์ขายหรือเปล่าขายตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนตัวเองบอกพ่อพ่อหนูเปลี่ยนชื่อเป็นเซลล์ที่แปลว่าล่องเรือนะ
<laughs> เออ ล่องเรือ
เออมันก็มันเซลล์เหมือนกัน
ล่องเรือหารักเนี่ยล่องหาล่องเรือหาฝัน
ใช่ใช่เป็น เป็นคำพ้องเสียงแต่ว่าเออเราเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเซลล์นี้ดีกว่าใช่
อ่า โอเคโอเคครับก็ตอนนี้เรามา เอ่อ ถ้าเออถ้ามีผลผลิตอะไรจำหน่ายที่เรา บอกกล่าวเอ่อคนในท้องถิ่นได้บ้าง
อ๋อ
ณปัจจุบันณปัจจุบัน
ณปัจจุบันตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้เป็ดสลักขนแล้วไข่เค็มไม่มีแล้วครับหมดหมดยุคก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อินทรีย์ผักผักสลัดผักเอ่อฮ่องเต้สีเขียว
ทำได้เหรอมีผักด้วย
ใช่ครับแต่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 คือเราไม่ได้ปลูกแบบจริงจังแบบขายเบอร์นั้นน่ะอาจารย์คือเราเราปลูกแบบเอาไว้ให้เป็นกิจกรรมนักท่องเที่ยวมามาทำมากินแต่จริงๆแล้วปลูกปลูกอยู่แต่ว่าปลูกก็กินเอง
อืม อืม
ใช่ยังยังยังไม่ได้ถึงขนาดจำหน่ายแต่ว่าที่มีตอนนี้ก็จะเป็นตัวข้าวข้าวอินทรีย์เนี่ยแหละครับข้าวออร์แกนิกแต่ว่าทุกบ้านก็น่าจะมีหมดแล้วแถวนี้ <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นตลาดคนที่อยู่ในในในเมืองอะไรเงี้ยครับใช่
อืม ในเมืองนะโอเค
กรุงเทพ
ถ้ามี จะถามอะไรหนึ่งมีผักอินทรีย์มีเกษตรท่องเที่ยว
ครับ ครับ
มีฟาร์มสเตย์โฮมสเตย์
อืมอืมใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับฟาร์มสเตย์ มันคล้ายๆโฮมสเตย์
มี ให้ให้มาพักได้ไหมที่ราคาทั่วๆไปไหมเหมือนโรงแรมไหมยังไง
ให้มาพักได้ เอ่อจะต้องจองมาในเพจอะครับใช่เพราะว่า
ชื่อ ชื่อเพจอะไรนะ
ชื่อเพจว่าฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังเลย
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลยภาษาอังกฤษก็มีภาเขียนฟาร์มสเตย์เลย
เพราะพอ ฟันซาเราเรือกัน
ฟอฟันสลาเราเรือกะลันมอม้า
เอสเอสเสือ
ซอเสือสระเอต่อเต่ายอยักษ์กะลันแล้วก็ไร่คืนรัง
ไร่ภาษาไทย
ใช่ครับไร่
ไร่ฟาร์มสเตย์ไร่ขึ้นลัง
ใช่ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
อืมถ้าสนใจก็แท็กมา
ใช่ใช่แต่ว่าสส่วนมากเลยอ่ะเหมือนนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาจะจะไม่จะไม่ใช่คนแถวนี้เพราะว่าที่เราพาเที่ยวเนี่ย
อ่า อืม
ของเราเนี่ย มาพักสองคืนสามวันสองคืนเนี่ยจ่ายหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งพันหกร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยตีไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยก็จะมากินข้าว
อ่า
กับเราได้เอ่อทุกมื้อเราจะมีกับข้าวให้กินแล้วแต่ว่าเราจะพาเที่ยวชุมชน
ตัวมือ
ไปให้ให้อาหารวัวไปกินน้ำน้ำดื่มสมุนไพร
อื ม อื
ไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วววิถีพวกนี้มันคือวิถีบ้านๆของคนเราทุกคนถ้าถ้าแต่ว่าถ้าจะมาพักอย่างเดียวเนี่ยก็จะคิดคืนละสามร้อยห้าสิบ
ม อืม
พร้อมอาหารเช้านะ
ถ้าพักเฉยๆ
ใช่แค่พักเฉย
ก็เหมือน อะไรโรงแรมเรียกรีสอร์ท
ใช่ใช่แต่
รีสอร์ทราคาถูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละอยากให้จองมาก่อนเพราะว่าอาหงอาหารเราอยู่กันแค่ใช่เราต้องเตรียมใช่
นะ ต้องเตรียม บางทีก็ยังไม่ใช่เดินเข้ามาบางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ไม่ถ้าถ้า walk in เข้ามาเราเราเราจะไม่ใช่แบบเชิงรีสอร์ทแบบนั้นมันต้องจองจองล่วงหน้าเราต้องเตรียมตัวพอสามพ่อแม่ลูกต้องทำความสะอาดห้องนู่นนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม อืม
เราไม่ได้แบบพร้อมสับ
นี่ก็มารู้จักเอ่อเบื้องต้นในของ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งชื่อนะ
ฟาร์ม ฟาร์ม
ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังใช่ครับ
ชื่อชื่อตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ่อไร่คืนรังเฉยๆไม่ใช่ต้องฟาร์มสเตย์ไร่คืนรัง
ใช่เพราะว่าจริงๆไล่ไล่คือหลังถ้าอาจารย์ขี่ล้อล้ออ่างเก็บน้ำไปเนี่ยล้อเลยสารไปตรงไปอีกเนี่ยขวามือจะมีบ้านที่มีนกนกปักอยู่ตรงน้ำเออตรงนั้นอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นคนคิดชื่อไร่คืนหลัง
แล้วก็อยู่
เป็นคนที่อยู่บ้านที่นี่ที่แนะนำพ่อให้มาซื้อที่ที่นี่
อืม
เป็นคนบ้านเพลาม
อืม
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คือ
ฟาร์มสเตย์
ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังชื่อเต็มๆเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
อืมไม่ใช่ไร่คืนรังเฉยๆแต่เป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันประมาณกัน
ใช่ใช่กลุ่มอะไร แต่เป็นกลุ่มเดียวกันใช่
นะครับวันนี้ก็ เอ่อมารู้จักตัวตน เอ่อเดี๋ยวอาจจะไปเจอหน้าพ่ออาจจะทักทาย say hello นะครับ
ได้ครับ
อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว